คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับหนูจ๋าและสาวถ้ำนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วหนูจ๋าตีสาวถ้ำแตกมาแล้วนะคะ 10,000 บาทนะคะกำไร 5,000 แล้ววันนี้หนูจ๋าก็ ฝากเข้ามาอีก 5,000 บาท แล้วเราก็จะมา bet กันที่ 200 เพราะรอบที่แล้วหนูจ๋า bet ไป 200 แล้วมันแตกดีมาก มารอบนี้เราก็จะมาเอาคืนกันอีก มาดูซิว่าหนูจ๋า จะรอดหรือ จะรอดหรือจะตีแตกสาวถ้ำได้นะคะ สุดตานมากอะรอบที่แล้วอะคือ bet 200อะพอ bet 200ปุ๊บแม่งแตกเลย เราจะมาลองพิสูจน์กันอีกทีไงว่าเอ้ย bet 200แล้วมันแตกดีจริงไหมนะคะอ่ะ เนี่ย มา ถ้ามันแตกดีจริงแสดงว่าเกมนี้แม่งต้องแบบ bet สูงๆอะคือเล่น bet เนาะ bet น้อยๆ bet 10 บาท 20 บาทไม่แตก อ่ะไป auto bet กันอยู่นะคะที่ เท่าไหร่เนี่ย30 ทีเนาะเมื่อกี้นี้ โอ้ย ทำไมมันเปิดยากจัง มา รอบที่แล้วนี่แตกเพราะแบบว่า scatter เข้านะไม่ได้ซื้อ feature เลย ไป นะ มาไหมมาไหมมาไหมมา มา1,900ไปจ้า bet สูงนี่มันแบบ ตาตัดนะคือแบบว่าเวลาเข้านี่คือเข้าเป็นพันอะ แต่มันก็ต้องเสี่ยงนะคะต้องคือแบบเสี่ยงสูงเยอะอยู่นะ <laughs> bet ทีละ200คือ bet 200นี่ 5,000นี่คือถ้าไม่แตกเลยนี่ก็แบบไม่กี่ทีแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะ ไม่ถึง2 นาทีมันก็อาจจะหมดได้นะคะอินเทอร์เน็ตหนูจ๋าเป็นอะไรนี่ทำไมมันกดไม่ไป เหลืออยู่ 2,900เอาอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรนี่ทำไม ไม่ไปไม่ขยับเลย เน็ตค้างนะคะท่านผู้ชม รอก่อน มาแล้ว ซื้อฟีเจอร์แพงโพดไม่ซื้อมันหรอก เราจะหมดตัวไหมนี่ bet 200นี่ สองลดมา2,400แล้ว2,200แล้ว โอ้ยลดมา1,000กว่าบาทแล้ว จะตีแตกไหมนี่รอบนี้นี่ เฮ้ย มา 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 เริ่มมาแล้ว มาแล้วจ้ะ นางกลับมาแล้ว มา โอ้ย ตื่นเต้น <laughs> เอาคืนให้ได้ ต้องเอาคืนให้ได้ ยังไงก็ต้องเอาคืน ดูซิว่า 1,300แล้วอะ เหลืออยู่ 1,300แล้ว กูจากกำลังประมวลผลอยู่ว่า อุ้ย ไม่ต้องประมวลผลอะไรแล้ว 2,900มาแล้ว มันกลับมาแล้วครับ โอ้ยแป๊บเดียว 4,000 6,000 บาท แตกแบบรัวๆเลย รัวมากแม่จ๋า 8,000 จ้า เงินรางวัลก้อนโตของหนูจ๋ารอบแรกนะคะ แตกแน่นอนค่ะรอบนี้ 8,360 บาท สุดตาร์ทมาก จาก1,000กว่าบาทนะคะ เกือบหมดตัวแล้วเมื่อกี้นี้ เบ็ด200นะ เราจะไปกันต่ออยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังคงแตกได้อยู่ ลองวัดดู มาถึงขนาดนี้แล้ว เล่นไปเหลือ1,000กว่าแม่งขึ้นมา 9,000 โคตรเหลือเชื่อ คือแบบที่สุดอะ ถ้าสมมติว่าเราหยุดเราพอแค่นี้ เราก็จะได้กำไร 3,000 บาทนะ แต่ถ้าเราไปต่อเราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าไม่ได้ มีสิทธิ์ที่จะหมดตัว แต่หนูจะขอเลือกที่จะไปต่อนะคะ หนูจะแค้นมากเกมนี้ หนูจะต้องเอาคืนให้ได้ หมดไปกับมันหลายบาทเหมือนกันนะ สาวทำเนี่ย ไปตีถ้ำมันให้แตก <laughs> มา โอ้ยลดมา 6,000 แล้ว เธอคิดถูกหรือเธอคิดผิดนี่ยายหนูจ๋า มา เราต้องเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเรานะครับ <laughs> เอ้ย ตึง เฮ้ย 1,100 นะ เฮ้ย scatter มาเรียงกันนะไม่เข้าเลย เกมสาวถ้ำนี่ต้องใช้เวลานิดนึงนะในการเล่นเท่าที่สังเกตที่เล่นมาเนี่ยคือแบบว่าเล่นนาที2นาทีมันไม่ค่อยแตก มันต้องเล่นแบบ10นาทีขึ้นน่ะ เท่าที่ดูนะคะมันจะแบบว่าค่อยๆเล่นไปแล้วค่อยๆแตกอะ แต่น้อง bet สูงนะเพราะรอบที่แล้วก็ bet 200ก็แตก ดูอันนี้คือแบบ bet 200เหมือนกัน มาไหม หุย ดูดิตอนแรกได้มา 9,000 แล้วถ้าหยุดเล่นนี่ก็ได้กำไรไปแล้วเนี่ย <laughs> แต่ไม่หยุดเล่นไงยังไปต่อ ยังจะวัดใจกับมันดู การเล่นเกมคือความเสี่ยงนะคะ <laughs> คือ เราต้องลองเสี่ยงดูนะคะถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็จะไม่รู้นะ นี่มา ลดลงมา1,000 กว่าบาทอีกแล้ว มา 1,500 จะหมดตัวฉันจะหมดตัวไหมเนี่ย 1,000 เดียว เอ้ย scatter เข้าเถอะจ้าเพียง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  เข้า scatter มา 980 scatter มา ไม่มาไม่มาแต่ตัวอื่นเข้ามาไหมมาไหมมาไหม 2,000 มามือไม่มายังให้ลุ้นอีกโอ้ย ลุ้นขี้หดตดหายแล้วมาแล้วค่ะ scatter โอ้โหวายเต็มหน้าเลยแต่ scatter ก็เข้านะคะ10 free spin ของหนูจ๋าไปค่ะลุ้นกันเลย ดูดิเหลือแม่งอยู่แค่980 บาทนะแล้วแบบ scatter เข้าออกมาไปกันเลยครับ10 free spin ของหนูจ๋ารอบนี้ดูซิจะได้ไปเท่าไหร่ มันลุ้นจริงๆนะท่านผู้ชมคือแบบต้องเล่นแบบนี้แหละมันถึงแบบเนี่ยมาเลยเต็มหน้า 1,900 3,200 โอ้ยคูณ10เฮ้ยขนลุก เล่นจะหมดตัวแล้วมา scatter มาอีกเหรอถ้า scatter มาอีกก็คือได้เพิ่มอีกเฮ้ย scatter เข้าอีกชนะรางวัลการหมุนฟรี10 ครั้งนะคะเพิ่มเป็น15 ครั้งโหครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์เลยที่เล่นแบบ free spin เข้า free spin อะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนูจ๋าจะทำยอดไปได้เท่าไหร่นะคะ แล้วทำไมมันไม่เข้าเลยล่ะ มา จะเข้าอีกเหรอ free spin จะเข้าอีกเหรออย่าว่าเถอะ Free spin ใน free spin <laughs> เขาต้องใช้คำนี้ปะ free spin ใน free spin เนี่ย2,500มา ยังเหลืออีก สุดท้าย2คูณ16ไปเอ้ยไปอีกนิดนึงปาด16,000ปาด ปาด เมื่อกี้คือมันแตกอะไรอ่ะคือหน้าอะไรนี่ คูณมา16,000หน้าเดียว16,000ท่านผู้ชมกูจ๋าช็อก โอ้ย พอ หมูจบ free spin พอแค่นี้ปิดคลิปเลยไม่ไปต่อแล้วได้คืนมาแล้ว 16,000ท่านผู้ชมสุดท้ายอ่ะคิดดูดิ มันได้หน้าอะไรสักอย่างอ่ะเมื่อกี้ ดูไม่ทันมันหมุนเร็ว มายังได้อยู่ สุดท้าย20มาอีกสักหน่อย สรุปเงินรางวัลของหนูจ๋ารอบนี้นะคะซัดไป 23,000 โอ้โห 20,000 เลยเหรอ 20,000 ช็อก ขอกรีด <laughs> พอกดหยุด stop ไม่ auto spin แล้วได้มา 26,000 นะคะท่านผู้ชมกับ bet 200 บาทกับ ตีแตกสาวถ้ำหนูจ๋า bye bye ปิดคลิปไปช้อปปิ้งสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ